แล้วก้อนโตเลยครับผมโอ้โหยูฟ่า80จัดให้แล้ว เน้นเน้นกันไปเมกะเข้าไปแล้ว2
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟ่า80จะมาเล่นเกม Jurassic Kingdom ครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับทุกคน มาทุน 26,000 นะเบ็ดแรก 20 บาทจัดไปขอเน้นๆมาดูกันโอ้โหเสียแวบ มา นี่ครับ72 บาทเต็มหน้าเคแถวแรกว่ายังไงโอ้โหไม่ลงครับไปกันต่อมาดูโอ้โหเสียแวบ มา ว่าไง ยังนิ่ง ว่าไงเคมาแล้ว96 บาทอะไรมาต่อไหมเสียแวบเพิ่มเบ็ดเป็น40เลยนี่10มาอีกแล้ว12 บาทเคมาไหมสวยครับ64 บาทอะไรต่อเจแถวแรก ทั้งหมด76 บาทครับ ไปกันต่อแตกสวยอย่างนี้นี่เคมาอีกแล้ว16 บาท อะไรลง มา เปิดมาดี มีชัยไปกว่าครึ่ง จัดมาเน้นเน้น จัดมาเน้นเน้นนี่32 บาทเคเข้ามาแล้วอะไรต่อเจมาอีก16 บาทครับ อะไรลงมาวิ่งอย่างนี้ทั้งหมด48 บาทนะเมื่อกี้ ไปกันต่อเบ็ด60ครับ จัดไป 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 นี่ครับ12 บาทสวยแล้วอย่างนี้96 บาทได้วายแถว3ต่อโอ้โหแต่ไม่เข้าครับทั้งหมด108 บาท แหมน่าเสียดาย ไปกันต่อกับดอกนี้ขอเน้นเน้น ขอเน้นเน้น ยางรถเบ็ดมาเหลือ40ครับ ไล่เบ็ดกันใหม่ มาดูกันนี่ครับ4 บาท เจ อุ้ยไม่ลงครับ มา จัดมาแล้ว48 บาทครับคิวเข้ามาดอกนี้อะไรอุ้ยไม่ลงครับเพิ่มเป็น60เลย มาดู มาดูโอ้โหยังนิ่ง ว่ายังไงอุ้ย ว่ายังไง ว่ายังไง ลดเบ็ดมา40และเต็มหน้าครับ24 บาท แต่ไม่ต่อนะขอคอมโบหนักๆหน่อย จัดมาให้หน่อย จัดมาให้หน่อยโอ้โหยังครับ ว่าไงโอ้โหยังนิ่งอยู่ ว่าไง scatter มาหน่อย สวยแล้วอย่างนี้สบายใจครับ มาแถวสุดท้ายมาอีกไหมจะมีมาอีกไหม แหม สบายใจครับ free game 8 รอบ จัดไป มา สวย 24 บาท อะไรลงมา สวยมาอีก 24 บาทครับ อุ้ย แล้วเต็มหน้า 144 บาท อะไรลงมาก็ได้อย่างนี้ 216 บาท อะไรลงมาต่อ มาอีกแล้วอีก 360 บาท มีมาไหมโอ้โห คูณ 5 เข้าไปเมื่อกี้ทั้งหมด 768 บาท สบายใจแล้วเหลืออีก 6 รอบ มาอีกครับ 12 บาท อะไรลงมาไหมแหมไม่ลง น่าเสียดาย ไปต่อ A มาครับ 54 บาท อะไรลงมาไหม นี่ครับ ได้หมุนเพิ่มมาอีก 1 รอบ จัดไป จัดไป เต็มหน้าครับ 144 บาท และ J เข้ามาอีก 30 บาท ได้ Y มาดอกนี้ รู้เรื่องครับ 2,880 บาท มีอะไรต่อ มาแล้วก้อนโตเลยครับผม โอ้โห ยูฟ่า 80 จัดให้แล้ว เน้นเน้นกันไป เมกะเข้าไปแล้ว 2,300 2,400 2,500 2,700 เข้าไปแล้ว 2,900 ไปแล้ว 3,054 บาทครับ super mega รับทรัพย์กันไปแล้วได้หมุนเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบ ของจริง จัดไป จัดไป ว่ายังไง ยังนิ่งอยู่คูณ 7 ไปแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีก 3 รอบ นี่เคมาแล้วครับ 168 บาท มีอะไรต่อไหม อุ้ย เสียวแวบนะ ปั๊บ เต็มหน้าครับ อีก 1,008 บาท 10 ลงมาไหมแหมไม่ลงครับ เหลืออีก 2 รอบครับ จัดไป ขอเน้นๆ อะไรเข้ามานี่ หมุนเข้ามาครับ อีก 1 รอบของจริง ไปกันต่อ ไปกันต่อ ว่าไง รอบสุดท้ายว่ายังไง คูณ 12 ขอเน้นๆหน่อย นี่มาแล้วครับ 216 บาท ไอหัวเหล็ก เงินรางวัลรวมทั้งหมด 5,280 บาท เลิกเลยครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับ กับ UFA 80 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ